One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องของ Am Saralatte ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นกันในหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะแบบ แรงนิดนึงนะคะทุกคนนี่ถึงขั้นเอาน้องม่อนนะคะ ไปหลบไว้ข้างหลังโอเค ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่อนข้างจะฟังแล้วมันแบบ สะดุ้งนิดนึงนะคะก็คือ คนที่คุณนึกถึงนะคะหรือคนที่แบบ คู่อริของคุณคนที่คุณไม่ชอบนะคะที่เขาแบบเหมือนทำเรื่องไม่ดีกับคุณไว้นะคะเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไหม แล้วก็เขานะคะจะได้รับผลกรรมของเขาเมื่อไหร่ค่ะ โอเคนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีห้ากองเนาะ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะอันนี้คือทางซ้ายมือนะคะเริ่มจากอันนี้คือหนึ่งส่วนทางขวาที่มีน้องมอนอยู่นะคะคือกองที่ห้าค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เลือกไพ่นะคะก็ลอง stop วิดีโอก่อนเนาะแล้วก็ลองตั้งสมาธินะคะแล้วก็ นึกถึงหน้าของคนที่แบบ เหมือนเขาไม่ชอบคุณแล้วแบบคุณรู้สึกว่าเขาแบบมีอะไรกับคุณนะคะมีเรื่องที่แบบ เหมือนเขาแบบ มีปัญหากับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะหรืออาจจะเป็น คนที่แบบเห็นชัดๆเลยค่ะว่าเขาน่ะไม่ชอบคุณนะคะแล้วก็จะรู้ว่าเขาก็ทำสิ่งที่แบบ ไม่ค่อยโอเคกับคุณเนาะ ค่ะเราก็ลองนึกภาพของคนคนนั้นนะคะแล้วก็ ตั้งจิตนะคะแล้วก็ มองไปที่กองไพ่นะคะเห็นแบบเลขไหนขึ้นมาก่อนหรือเห็นไพ่อันไหนที่แบบมันดูแล้วมันดึงดูดคุณนะคะคุณก็เลือกกองนั้นเลยค่ะเดี๋ยวแอมนะคะจะทำ time stamp นะคะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะแล้วก็ทุกคนนะคะก็สามารถที่จะกลับเข้าไปดูตรงใต้คอมเมนต์นะคะที่แอมทำไว้แล้วก็สามารถเลือกกองไพ่ที่ตนเองนะคะเลือกได้เลยค่ะมันจะข้ามไปทันทีเลยค่ะโอเค ค่ะสำหรับใครนะคะที่เลือกกองไพ่แล้วนะคะเราก็จะมาฟังกันค่ะ ไปดูกองที่หนึ่งเลยกันเลยค่ะ
เย้
ค่ะมาดูกันที่ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะคนที่แบบดูเขาจะไม่ชอบคุณหรือแบบเห็นชัดๆเลยค่ะว่าเขานะทำตัวมีปัญหากับคุณมาระรานคุณหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ whatever ที่อยู่คุณพบเจอนะคะเราจะมาดูก่อนว่า คนภายนอกนะคะที่เขามองนะคะระหว่างคุณสองคนนะคะเขามองว่าคุณสองคนนะคะเป็นคนยังไงเนาะ อุ้ย กองแรกนะคะ ใบแรกนะคะก็คือไพ่ King of Swords เนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ King of Swords นะคะ คือคนภายนอกนะคะ เขาจะมองว่าคนที่ดูเป็นปัญหากับคุณนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแรงนะคะ หรือเขาดูเหมือนจะหาเรื่องคุณก่อนนะคะ ทุกคน นั้นแบบอยู่ๆเขาก็ถือดาบมาฟาดฟันคุณแบบคุณไม่ทำอะไรเขาก็หาเรื่องคุณก่อนประมาณนี้ค่ะ คือคนภายนอกเขาก็จะแบบอยู่ทีมคุณเนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเห็นว่าฝั่งโน้นนะคะเขามาหาเรื่องคุณก่อนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าในสายตาของคนอื่นนะคะ แบบ อืม คุณก็คือ ผู้ถูกกระทำเนาะสำหรับคนที่กองที่หนึ่ง มาดูกันต่อค่ะว่าเขาจะรับผลกรรมของเขาไหมนะคะ เป็นไพ่ The Hermit นะคะ ค่ะไพ่ใบนี้นะคะ ก็ส่งสื่อว่าเหมือนกับเขานะคะจะได้รับผลกรรมในแนวเชิงแบบว่าสุดท้ายแล้วเขานะก็จะหาเพื่อนที่ จริงใจกับเขายากนะคะทำให้เขาจะต้องอยู่โดดเดี่ยวเหงาๆอยู่คนเดียวนะคะ คือคือพูดง่ายๆมันไม่มีใครคบเขานะคะ <laughs> ด้วยนิสัยของเขาเนาะบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะดูแรงหาเรื่องระรานคนอื่นเขาไปทั่วนะคะ สุดท้ายก็คือจะส่งผลให้เขาแบบต้องอยู่ตัวคนเดียวเหงาๆนะคะ แล้วอีกนานไหมคะ ถึงจะได้รับผลกรรมนี้ ซึ่งไพ่ก็บอกนะคะว่า ประมาณ เดี๋ยวนะ <laughs> อืม อันนี้ก็บอกอยู่ว่าประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ถึง หนึ่งเดือนถึงช่วง กี่อ่าหนึ่งถึงเจ็ดเดือนนะคะ เขาถึงจะเริ่มได้รับผลกรรมของเขาค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือคนภายนอกเนาะเขาก็อยู่ทีมคุณนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด เดือนนะคะ เขาก็จะได้รับผลกรรมของเขาค่ะ ถ้าเป็นยังไงนะคะ คุณก็ <coughs> อยู่เป็นนางเอกพระเอกต่อไปนะคะ เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็จะแบบ อยู่ทีมคุณนะคะ แล้วเขาก็จะรับผลกรรมของเขาเองค่ะทุกคน ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กด subscribe กดคอมเมนต์ เอ่อ พิมพ์มาได้นะคะ ว่ามันเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงค่ะ แล้วก็ตรงไม่ตรงไงบอกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
ค่ะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนภายนอกนะคะ มองระหว่างคุณนะคะ กับคู่อริของคุณ หรือคนที่เขาดูมาชอบคุณมาหาเรื่องคุณนะคะ ว่าเหตุการณ์มันดูเป็นอะไรยังไงนะคะ คือคนภายนอกนะคะ ก็มองว่าคนที่เขามาหาเรื่องคุณนะคะ เขาก็ทำตัวแบบยื่นมิตรไมตรีให้กับคุณเนาะ ก็เหมือนเขาก็ดีกับคุณนะ แบบแสดงออกแบบ เป็นมิตรเนาะ อันนี้สถานการณ์อาจจะเป็นแนวแบบว่า อะไรนะ ยิ้มหน้าหน้านางเอกแต่ใจตัวร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แบบพวกแบบคล้ายๆอะไรอะ แอปผู้ดีแต่ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวร้ายในคราบผู้ดีอะค่ะแบบทำเป็นทำดีใส่คุณนะคะฉากหน้าแต่ฉากหลังอาจจะแบบสิ่งที่คุณเจอเนาะทำให้แบบ ถึงขั้นต้องมาดูคลิปนี้อะไรเงี้ยค่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไหมคะค่ะทุกคนนะคะอันนี้ก็คือจะบอกบอกนะคะว่าเขานะคะก็แบบ ยัง ไม่ได้รับผลกรรมในเร็ววันนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าเขายังสามารถเอาตัวรอดไปได้อยู่นะคะทุกคนก็คือยังสามารถเอาตัวรอดเก่งอะค่ะจะเห็นว่า เขานะคะถือมีสามารถตักน้ำนี้ใส่เทตรงนู้นตรงนี้นะคะเหมือนปกปิดความผิดหรือปกปิดความชั่วร้ายของเขาได้อย่างแนบเนียนค่ะทุกคนสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะ ก็น่าสงสารนะคะส่วนเวลาเราก็ต้องไม่ดู timing เนาะเพราะว่าเขายังเอาตัวรอดเก่งอยู่เวลาก็ยังไม่มีประโยชน์นะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ตรงไม่ตรงไงคอมเมนต์มาได้นะคะสถานการณ์เป็นไงบอกกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
มาต่อกันคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะก็คือ เรามาดูกันนะคะว่าคนภายนอกนะคะมองว่าระหว่างคุณกับเขานะคะสถานการณ์ระหว่างคุณกับคู่อริของคุณค่ะเขามองว่าคุณสองคนเป็นคนเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะเขามองนะคะว่าเขามองว่าคนที่เป็นคู่อริของคุณเนาะเหมือนคนที่มาหาเรื่องร้ารานคุณนะคะเขาจะมองว่าคนคนนั้นนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะเห็นแก่ได้ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักค่ะวิก็คือไม่สนใจอะไรนอกจากสิ่งที่เขาต้องการนะคะอันนี้ ค่ะแล้วก็จะมาดูนะคะว่าเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไหม ซึ่งอันนี้นะคะก็คือไพ่ก็บ่งบอกนะคะว่าเขานะคะก็จะได้รับผลกรรมของเขาค่ะ โดยสิ่งที่เขาจะได้รับนะคะคือก็จะเป็นแบบแนวว่าสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่เขาจะต้องชดใช้นะคะก็คือเหมือนกับ ต้องทำเพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวมแบบจำใจค่ะดูหน้านะคะเป่าคุยแบบไม่มีความสุขนะคะก็ให้คนอื่นฟังนะคะก็คือแบบสุดท้ายแล้วก็ต้องทำเพื่อคนอื่นแบบจำใจสถานการณ์บังคับนะคะทุกคนน่าสงสารเอ๊ะหรือว่าสมควรดีนะ <laughs> ค่ะเรามาดูระยะเวลานะคะว่าอีกนานไหมนะคะถึงเขาจะเจอสถานการณ์ที่แบบต้องจำใจทำเพื่อคนอื่นนะคะหลังจากที่เห็นแก่ตัวมานานก็ อ่า ระยะประมาณ เวลาก็ ตั้งแต่ เจ็ดสัปดาห์นะคะจนถึง เจ็ดปีค่ะนานเหมือนกันเนาะช่วงระยะเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็ ยังไงก็รอต่อไปนะคะทุกคนสุดท้ายแล้วเขาก็หนีกรรมของเขาไม่พ้นเนาะ อันนี้ก็คือคนภายนอกเขายังมองว่าเขานะคะเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe หรือกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ข้างๆคำว่ากดติดตามนะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ ว่าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
ค่ะมาต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สี่นะคะ เราจะมาดูกันว่า คนภายนอกเนาะมองว่าคุณสองคนนะคะอะไรยังไงกันนะคะ ระหว่างคนที่คุณแบบรู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณเขาเกลียดคุณหรือว่าเขาแบบแสดงออกโจ่งแจ้งมากว่าเขาไม่ชอบคุณนะคะ ว่า มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะ คือเขาก็มองนะคะว่าคุณสองคนก็ดูแบบดีดีต่อกันนะคะ ก็ดูเป็นเพื่อนกันดูแบบ เออเป็นมิตรต่อกันนะคะ ดูไม่น่ามีปัญหาอะไรกันทั้งคู่นะคะ ต่างคนก็ต่างดีด้วยนะคะ เอ๊หรือว่าพวกคุณจะเก็บไว้ในใจนะ ค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไหมนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะว่ายังนะคะ เขาก็ยังไม่ได้รับผลกรรมของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไม่ดูเวลานะคะ ที่จะได้รับผลกรรมค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็บ่งบอกว่าเขาก็นะคะก็ยังอยู่ของเขา สวยๆหล่อๆไปนะคะ ไม่ต้องรับผลกรรมอะไรแบบมันยังไม่ถึงเวลาหรือมันยังไม่ ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่เนาะก็ มันคุณก็ยังดีกันต่อกันนะคะ ในฉากหน้านะคะ ก็ไหนๆกับคุณก็ เรียกว่าอะไรอะ performance performance ดีเนาะ แสดงออกให้ทุกคนเชื่อได้ แล้วก็แสดงออกต่อไปนะคะ ทุกคนว่ายังไงเขาก็ยังไม่ได้ผลกรรมเร็วๆนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
ค่ะ มาต่อกันคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะคะ หรือว่ากองที่ห้านะคะว่า คนภายนอกนะคะ มองว่าระหว่างคนที่คุณนึกถึงเนาะว่าเขาไม่ชอบคุณ เขาเกลียดคุณ หรือเขาทำอะไรแย่ๆกับคุณนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะว่า สถานการณ์มันดูเป็นยังไงนะคะ จากสายตาของคนภายนอกนะคะ ค่ะ คนภายนอกนะคะ ก็มองว่า คุณก็แค่แบบ มันอาจจะเป็น แค่ทำสิ่งของทำเออคุณทั้งคู่นะคะ ก็แค่ทำหน้าตามหน้าที่ของคุณนะคะ คืออาจจะเป็นเรื่องขัดแย้งกันก็จริง แต่อาจจะเป็นขัดแย้งตามหน้าที่หรือบทบาทนะคะ คนภายนอกเขาก็แบบไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ มันอาจจะเป็นแบบ หน้าที่มันจะต้องแบบเอออาจจะต้องมีดีเบตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนที่มันแบบต้อง มันก็ต้องมีการคุยอาจจะต้องมีข้อขัดแย้งกันบ้าง คนภายนอกเขาก็มองว่ามันเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าแล้วเขาจะได้รับผลกรรมของเขาไหมคะ ซึ่งไพ่ใบนี้นางบอกว่ายังนะคะ เขายังไม่ได้รับผลกรรมของเขาในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนก็คือ สิ่งที่คุณคาดหวัง เออ เรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่คุณอยากให้เขาได้รับผลกรรมมันยังไม่เกิดขึ้นกับเขานะคะทุกคน ยังไงก็ ถือว่ามันเป็นการทำตามหน้าที่เนาะ ถ้าเป็นแบบสายตาจากคนภายนอกเนาะ แล้วก็ ปล่อยปล่อยเขาไปได้ค่ะ ทุกคนคือแบบอะไรที่มันปล่อยวางได้แล้วก็ปล่อยไปเนาะ จิตจะได้ไม่ตกนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ห้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ